เมื่อคืนนี้ก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับที่คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับทำดีทุกอย่างครับอันเช่ก็ติงวินิซิอุสจูเนียร์หน่อยครับไม่ควรเยาะเย้ยใส่คู่แข่งแบบนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้วินิซิอุสจูเนียร์เล่นดีมากๆเลย คาร์โล อันเชล็อตติครับกุนซือของเรอัลมาดริดนะครับชื่นชมฟอร์มของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับมีส่วนอย่างมากเลยกับชัยชนะเหนือบาร์เซโลนา 4-1 ในศึกซุปเปอร์โกปาครับแต่มีเรื่องไม่ประทับใจคือพฤติกรรมเข้าข่ายเยาะเย้ยคู่แข่งของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ วินิซิอุสนะครับใช้เวลา 10 นาทีรัวยิง 2 สกอร์แล้วท้ายครึ่งแรกก็เรียกจุดโทษพร้อมสังหารเองบวกเพิ่มก่อนครึ่งหลังจ่ายให้โรดิโก โกเอสครับคู่หูบราซิลปิดกล่องคว้าถ้วยแบบสกอร์ขาดที่ซาอุดิอาระเบีย มาฟังสิ่งที่อันเช่นะครับได้พูดถึงหลังเกมหน่อยเขาบอกว่า เราเป็นทีมที่อันตรายอย่างมากนั่นก็เพราะความอิสระของเหล่าแนวรุก ทั้งวินิซิอุส เบลลิงแฮม แล้วก็โรดิโกสามารถสลับตำแหน่งกันได้หมดโดยมีฟูลแบ็กคอยช่วยเหลือซึ่งสร้างปัญหาหลายอย่างแก่คู่แข่ง มันไม่ใช่เกมที่ง่ายเราคว้าชัยได้ตามความต้องการและยังมีฟอร์มการเล่นที่ดีถึงแม้เริ่มต้นได้ไม่สวยหรูเลยแต่วินิซิอุสจูเนียร์ทำประตูในช่วงเวลาสำคัญ จากนั้นบาร์ซ่าเริ่มครองบอลสร้างโอกาสมันเป็นการเปิดแลกกันกระทั่งสกอร์ 4-1 แต่เราพยายามคุมจังหวะโดยไม่เพรสซิ่งสูงเกินไปและใช้การสวนกลับโจมตีแผงหลังดันสูงของคู่แข่ง วินิซิอุสจูเนียร์ต้องลงเล่น 2-3 เกมเพื่อกลับสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดและมีบางครั้งที่เขาเจองานยากเมื่อดวลกับกองหลังระดับโลกอย่างโรนัลด์ อาราโฮแต่วันนี้ทำได้ดีมากโดยเฉพาะการสอดเข้าเขตโทษ ช่วงท้ายเกมครับวินิซิอุสจูเนียร์ยังเรียกใบเหลืองที่ 2 จากโรนัลด์ อาราโฮได้และจังหวะชุลมุนวินิซิอุสจูเนียร์ได้ไปพูดบางอย่างพร้อมกับชูนิ้วเป็นสกอร์ 4-1 ไปยังม้านั่งสำรองของบาร์ซ่าจนเกิดความเดือดเล็กน้อยนะครับอันเช่ก็ตอบนักข่าวถึงจังหวะปัญหานี้เขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างวินิซิอุสจูเนียร์กับม้านั่งสำรองคู่แข่งในแง่ฟอร์มการเล่นเขาทำได้ดีมากนะและผมเปลี่ยนเขาออกเพราะอาการบาดเจ็บยังไงก็ตามผมไม่ชอบที่วินิซิอุสทำแบบนั้นรวมถึงเบลลิงแฮมด้วยเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยพวกเขาควรโฟกัสเฉพาะตัวเอง นี่คือสิ่งที่พูดไว้นะครับ รอบตัดเชือกสัปดาห์ก่อนครับเกป้าอาริซาบาราก้าได้ลงเฝ้าเสานะแต่มีความผิดพลาดชกบอลเข้าประตูตัวเองครับส่วนคราวนี้ลูนินรับโอกาสบ้างและไร้ข้อผิดพลาดสำคัญนะครับ อันเช่ก็บอกว่า วันพฤหัสนี้ลูนินจะได้ลงเกมโกปาเดเรเจอแอตมาดริดแล้วจากนั้นเกป้าจะกลับมาในลาลิก้านะอันนี้คือสิ่งที่อันเช่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าก็ชื่นชมฟอร์มของวินิซิอุสจูเนียร์เลยครับว่าเมื่อคืนนี้มีผลต่อเกมเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับนักเตะรายนี้แต่ก็ไม่ชอบพฤติกรรมที่ไปเยาะเย้ยใส่คู่แข่งที่มานั่งสำรองของบาร์ซ่าและไปโชว์สกอร์ 4-1 นะครับทำมือแบบนั้นอะไรเงี้ยไม่สมควรนะครับก็ยินดีด้วยครับกับแชมป์เมื่อคืนนี้ก็คือเรอัลมาดริดนะครับบาร์ซ่าก็แพ้ไปโดยปริยายนะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม